ทุกคนคิดว่าสิ่งนี้มันคืออะไรครับ มันก็คือคีย์บอร์ดนั่นเอง แต่ที่ทำเอาสะดุดตาเลยก็คือ body เขานี่แหละครับ นี่เป็น Hall Effect คีย์บอร์ดจาก GANSS G61 ครับ ได้จากทางร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดอีกเช่นเคย ของในกล่องก็จะมีตามนี้นะ แล้ว Magnetic Switch ตัวนี้จะเป็นของทาง Outemu ครับ เอาจริงหน้าตาตัวคีย์บอร์ดก็ทั่วไปนะ แต่ที่มันเท่เลยก็คือตัวเคสเขานี่เลยครับ ซึ่งเป็นเคสที่เป็นแบบเจาะรูและลายโคตรเท่เลยนะ แล้วตัวเคสเขายังเป็นแบบอลูมิเนียม CNC ด้วยนะ เอาจริงด้วยความที่เขาเจาะรูเคสมากว้างขนาดนี้เนี่ย เลยทำให้มันเป็นคีย์บอร์ดอลูที่น้ำหนักดีสำหรับผมเลยนะ มากับ layout 60% ออกแบบมาเพื่อสายเกมมิ่งจ๋าๆเลยนะ ส่วนตัว keycap มาแบบโปร่งแสงไฟสวยแน่นอน แล้วเรื่องเพจเขาจะเป็น FR4 ซึ่งมันทำให้ feeling การพิมพ์นี้มันแน่นมาก แทบจะไม่เหมือนคีย์บอร์ด HE เลยนะเอาจริง แล้วเรื่องไฟมันก็แน่นอนครับ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน แต่ใครที่ไม่ชอบสว่างแบบนี้ก็เบาแสงเอาดีครับไม่ยาก แน่นอนมีซอฟต์แวร์เซตปุ่มคีย์และตั้ง macro ได้ ส่วนค่า actuation point ปรับได้ 0.1 มิล แต่ตัว rapid trigger จะปรับได้ 0.01 ครับ ในส่วนของ SOCD ก็มี และแน่นอน polling rate 8K ครับ โดยที่เป็น 0.1 มิลยังไงก็ตอบสนองไวอยู่แล้วครับ แล้วลอง test spam snap tap อาการหลอนก็ไม่มีนะ แต่ที่เจออย่างเดียวเลยคือ feeling ตัวนี้กดมันมากครับ เอาจริงนี่ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ผมมองว่ามันเท่มากๆเลยนะ ถ้าอยากได้ก็ไปที่ Big Penguin ได้เลยครับ